สวัสดีครับ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย ที่รักทุกท่านเคยไหมครับ ที่พอเรากำลังจะหลับฝันดีเจ้ากระเพาะปัสสาวะก็ดันปลุกเราให้ตื่น การตื่นกลางดึกแบบนี้นะครับ ไม่ใช่แค่รำคาญ แต่มันคือขโมยเงียบๆที่มาขโมยการนอนหลับของเราไปครับ เสี่ยงคล่อมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ผมนายแพทย์เฟอร์นันโดมาโนคี ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบทางเดินปัสสาวะได้ช่วยคนไข้กว่า สี่ ศูนย์ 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 คนให้กลับมานอนหลับได้ตลอดคืน ด้วยวิธีง่ายๆ แค่วิธีเดียวครับ ในวิดีโอนี้ผมจะเผยเคล็ดลับเครื่องดื่มสมุนไพรคู่เพและ สาม ข้อผิดพลาดที่ต้องแก้ไขครับ โปรดอยู่กับผมจนจบนะครับ คุณจะได้วิธีแก้ปัญหาที่เปลี่ยนชีวิตครับ ส่วนที่หนึ่ง สาเหตุทางวิทยาศาสตร์ของภาวะปัสสาวะกลางคืน คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายที่รักครับ คุณหมออยากจะชวนให้เรามาทำความเข้าใจกันนะครับ ว่าทำไมอยู่ดีๆ พอเราอายุมากขึ้นร่างกายของเราก็เปลี่ยนไปนะครับ และกระเพาะปัสสาวะก็เช่นกัน ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอันตรายอย่างมากครับ เพราะหลายคนมักจะคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนแก่ แต่จริงๆแล้วมันมีสาเหตุซ่อนอยู่ และสามารถจัดการได้ครับ เมื่อเราอายุเกิน สี่สิบ ปีไปแล้ว สมองของเราจะเริ่มผลิตฮอร์โมนที่ชื่อว่า แอนตี้ไดอูเรติก หรือที่เราเรียกว่าแอดน้อยลงโดยธรรมชาติครับ ฮอร์โมนตัวนี้เปรียบเสมือนสวิตช์ควบคุมที่คอยกระซิบกับไตของเราว่าใจเย็นๆนะ อย่าสร้างฉี่เยอะตอนเจ้าของกำลังหลับอยู่ แต่พอสวิตช์นี้มันอ่อนแอเพราะการทำงานที่เปลี่ยนไปตามวัย ไตของเราก็เลยสร้างน้ำปัสสาวะออกมามากเกินไปในตอนกลางคืนทั้งๆที่ปกติควรจะสร้างน้อยลงครับ นี่คือเหตุผลหลักๆที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยๆครับ สำหรับคุณผู้ชายหลายๆท่านที่อายุมากขึ้น เจ้าต่อมลูกหมากก็จะขยายใหญ่ขึ้นครับ ซึ่งต่อมลูกหมากที่โตขึ้นนี้ก็จะไปกดทับท่อปัสสาวะที่ฉี่ไหลออกมาทำให้ปัสสาวะลำบาก บางทีก็ฉี่ไม่สุด ทำให้มีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ในกระเพาะครับ พอมีฉี่ค้างอยู่ มันก็จะไปกวนกระเพาะปัสสาวะ ทำให้เรารู้สึกอยากจะฉี่บ่อยๆทั้งๆที่กระเพาะยังไม่เต็มที่เลยครับ มันเหมือนมีสัญญาณเตือนผิดๆ ส่งมาตลอดเวลาครับ ส่วนคุณผู้หญิงของเราพอถึงวัยหมดประจำเดือน ฮอร์โมนเพศหญิงที่ชื่อว่าเอสโตรเจน ก็จะลดลงครับ ทำให้ผนังกระเพาะปัสสาวะของเราบางลง และไวต่อความรู้สึกมากขึ้น มีฉี่นิดเดียวก็รู้สึกอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วครับ ผลที่ตามมาก็คือเราต้องตื่นกลางดึกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ เดินในความมืดก็เสี่ยงล้มได้ง่าย หัวใจก็เต้นแรงขึ้น นอนก็ไม่เต็มอิ่ม พอตื่นเช้ามาก็รู้สึกเพลียลืมง่าย หงุดหงิดง่าย แถมความดันก็อาจจะขึ้นอีกด้วยครับ หลายท่านมาเล่าให้คุณหมอฟังว่า คุณหมอคะครับ ผมหยุดดื่มน้ำตั้งแต่หัวค่ำแล้วนะ แต่ก็ยังต้องตื่นอยู่ดี คุณหมอต้องบอกเลยนะครับว่านี่คือความเข้าใจผิดที่อันตรายมากครับ เพราะส่วนที่ สอง ทางออกชาสมุนไพรคู่ผี คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักครับแล้วเราจะทำอย่างไรให้กระเพาะปัสสาวะที่มันขยันปลุกเรากลางดึกนั้นสงบได้ล่ะครับโดยที่เราไม่ต้องใช้ยาหรือสารเคมีอะไรที่ยุ่งยากเลยนะครับคุณหมอมีสูตรเครื่องดื่มสมุนไพรที่เรียกว่าชาสมุนไพรคู่แพร ที่คุณหมอใช้แนะนำคนไข้มาตลอดครับเป็นสูตรที่เรียบง่ายประหยัดและหาซื้อง่ายมากๆครับ ส่วนผสมแรกคือเจ้าเมล็ดฟักทองเล็กๆนี่นะครับไม่ใช่แค่รอยอย่างเดียวนะครับแต่ มีสาร คูเคอร์บิติน ที่ช่วยไปคลายกล้ามเนื้อกระเพาะปัสสาวะของเราโดยตรง ทำให้มันไม่บีบตัวพร่ำเพรื่อส่งสัญญาณอยากฉี่ผิดๆครับเหมือนเราส่งข้อความไปบอกมันว่า พักผ่อนเถอะนะส่วนดอก Passion Flower หรือที่เรารู้จักกันในชื่อดอกกระทบกองฝรั่งนะครับสรรพคุณของมันคือช่วยให้เราผ่อนคลายทำให้สมองสงบลงหลับลึกขึ้นพอเราหลับลึกสัญญาณเล็กๆน้อยๆจากกระเพาะปัสสาวะก็จะไม่ปลุกเราให้ตื่นง่ายๆครับ และสุดท้ายคืออบเชยครับหลายคนอาจจะงงว่าอบเชยเกี่ยวอะไรกับการฉี่แต่จริงๆแล้วอบเชยช่วยปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดของเราครับเพราะถ้าน้ำตาลขึ้นขึ้นลงลงตอนกลางคืนไตก็จะถูกกระตุ้นให้สร้างฉี่มากขึ้นได้ครับ ทั้งสามอย่างนี้ทำงานร่วมกันเป็นทีมครับช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสงบลงทำให้เราหลับลึกและป้องกันไม่ให้ตื่นเพราะเรื่องจุกจิกครับวิธีทำก็แสนง่ายครับในแก้วน้ำประมาณสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรให้ใส่เมล็ดฟักทองบดละเอียดหนึ่งช้อนชา ดอก passion flower แห้งครึ่งช้อนชาและอบเชยแท่งเล็กๆหนึ่งชิ้นย้ำนะครับอบเชยแท่งนะครับไม่ใช่ผง จากนั้นเติมน้ำร้อนแปดสิบองศาเซลเซียส ไม่ใช่น้ำเดือดนะครับปิดฝาทิ้งไว้เจ็ดนาทีแล้วกรองออกดื่มได้เลยครับเวลาที่สำคัญที่สุดคือต้องดื่มตอนสามทุ่มตรงหรือยี่สิบเอ็ด โน แป๊ะๆนะครับเพราะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเราเริ่มลดการสร้างฉี่ตามธรรมชาติการดื่มตอนนี้จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมและขับน้ำส่วนเกินออกก่อนเราจะเข้านอนครับคุณหมอเชื่อว่าถ้าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายทำตามนี้ได้คืนนี้เราจะได้หลับสบายขึ้นแน่นอนครับตอนนี้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่กำลังฟังอยู่รู้สึก ว้าวกับสูตรนี้กันไหมครับ ถ้าใช่พิมพ์คำว่า ว้าวมาบอกคุณหมอหน่อยนะครับ ส่วนที่สามเคล็ดลับเสริมให้ได้ผลจริงคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักครับการจะทำให้ชาสมุนไพรที่เราคุยกันไปนั้นได้ผลดีที่สุดไม่ใช่แค่ดื่มอย่างเดียวนะครับแต่ต้องดื่มให้ถูกวิธีด้วยและมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่คุณหมออยากจะบอกต่อจากประสบการณ์ที่ดูแลคนไข้มานานครับประการแรกการเลือกเมล็ดฟักทองนั้นสำคัญมากครับคุณต้องเลือกเมล็ดฟักทองที่ไม่ใส่เกลือไม่ได้คั่วและต้องมีเยื่อหุ้มสีขาวๆอยู่ครบถ้วนนะครับ เยื่อหุ้มบางๆสีขาวๆที่เคลือบเมล็ดอยู่นั่นแหละครับคือแหล่งรวมของสารดีๆที่จะช่วยคลายกระเพาะปัสสาวะของเราครับถ้าเป็นเมล็ดที่คั่วแล้วหรือใส่เกลือแล้วสารพวกคุณก็จะลดลงไปมากเลยครับประการที่สอง จำได้ไหมครับที่คุณหมอบอกว่าให้ใช้น้ำแปดสิบองศาเซลเซียสไม่ใช่น้ำเดือดเพราะน้ำเดือดที่ร้อนจัดจะทำลายสารสำคัญในดอก Passion Flower ทำให้สารพวกคุณที่ช่วยให้เราหลับสบายนั้นลดน้อยลงไปครับ คุณหมอเปรียบเทียบว่าเหมือนเราทำของดีๆ ให้ด้อยค่าลงไปนั่นเองครับ ประการที่สามคือความสม่ำเสมอครับ ดื่มทุกวันจันทร์โสถึงวันศุกร์และพักเสาร์อาทิตย์บ้างนะครับ การพักช่วงสั้นๆ นี้จะช่วยไม่ให้ร่างกายของเราเคยชินกับสมุนไพร ทำให้ชาสมุนไพรนี้ยังคงได้ผลดีในระยะยาวครับ ถ้าวันไหนลืมไปบ้างก็ไม่ต้องกังวลนะครับ แค่กลับมาเริ่มใหม่ในวันถัดไป ความสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดครับ ประการที่สี่ การดื่มน้ำอย่างฉลาดในตอนกลางวันก็สำคัญไม่แพ้กันครับ คุณหมออยากให้คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายดื่มน้ำเปล่าแก้วใหญ่ๆ สองแก้ว ตอนเช้าและอีก หนึ่ง แก้วหลังอาหารกลางวันนะครับ นี่เป็นการฝึกให้ร่างกายของเราขับฉี่ออกมาเยอะๆ ในตอนกลางวันครับ ไม่ใช่การอดน้ำนะครับ การอดน้ำกลางวันจะทำให้ฉี่เข้มข้น ยิ่งระคายเคืองกระเพาะปัสสาวะครับ คุณหมอมีคนไข้หลายท่านที่บอกว่าแค่ปรับเรื่องการดื่มน้ำให้ถูกวิธีนี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ นอกจากนี้การทานผลไม้ที่มีกากใยสูงอย่างกล้วย ลูกแพร หรือมะละกอก็ช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายได้ดีครับ จากคนไข้หลายพันคนที่คุณหมอดูแลมา คุณหมอยืนยันเลยว่าวิธีนี้ได้ผลจริงถึง แปด ใน สิบ คนเลยนะครับ หลายท่านบอกว่าแค่ สาม สัปดาห์ก็เห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแล้วครับ มีข้อควรระวังพิเศษเล็กน้อยนะครับ ถ้าคุณกำลังทานยาความดันอยู่ ให้ดื่มชาสมุนไพรนี้ห่างจากเวลาทานยาอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ และควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวของคุณจะดีที่สุดครับ ส่วนท่านใดที่ไตไม่ค่อยแข็งแรง ให้ลดปริมาณเมล็ดฟักทองลงครึ่งหนึ่งนะครับ ปรึกษาคุณหมอเฉพาะทางจะปลอดภัยที่สุดครับ จำไว้นะครับ ชาสมุนไพรนี้เป็นแค่ตัวช่วยที่ดีเยี่ยม ไม่ใช่ยารักษาโรคที่เราต้องหยุดยาที่คุณหมอสั่งนะครับ ส่วนที่สี่ สามข้อผิดพลาดที่ทำให้ภาวะปัสสาวะกลางคืนแย่ลง คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายครับ นอกจากเรื่องชาสมุนไพรที่เราคุยกันไปแล้ว ยังมีอีกสามสิ่งที่เรามักจะทำผิดพลาดกันโดยไม่รู้ตัวครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้เราต้องตื่นฉี่กลางดึกอยู่เรื่อยๆ คุณหมอจะมาบอกให้ฟังครับว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกคือการทานอาหารเย็นเยอะๆและทานดึกๆ โดยเฉพาะหลัง สาม ทุ่มไปแล้วครับ พอเราทานอาหารมื้อหนักๆ เช่น อาหารมันดึกเค็มๆ หรือมีโปรตีนเยอะๆ ร่างกายก็จะทำงานหนักมากในการย่อยอาหารครับ เลือดก็จะไปเลี้ยงระบบย่อยอาหารและไตมากขึ้น ทำให้ไตผลิตปัสสาวะออกมาเยอะขึ้นในช่วง สองถึงสาม ชั่วโมงหลังทาน ซึ่งก็คือช่วงที่เรากำลังจะหลับหรือหลับไปแล้วนั่นเองครับ มันเหมือนเราไปบอกไตว่าได้เวลาทำงานหนักแล้วนะ ทั้งๆที่เราอยากจะพักผ่อนครับ ทางแก้คือง่ายๆครับ ให้ทานอาหารเย็นที่เบาๆ ลดเค็ม ลดมัน และทานให้เสร็จก่อน สอง ทุ่มนะครับ ให้เวลาท้องเราได้ย่อยก่อนเข้านอนครับ ข้อที่สองคือการที่เราอั้นปัสสาวะไว้ในตอนกลางวัน คิดว่าจะได้ไม่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยๆ การอั้นฉี่บ่อยๆทำให้กระเพาะปัสสาวะของเราถูกยืดออก มันจะเสียความยืดหยุ่น พอถึงตอนกลางคืน กระเพาะปัสสาวะที่ขี้เกียจของเราก็จะส่งสัญญาณเตือนอยากฉี่ทั้งๆที่ยังไม่เต็มที่ทำให้เราต้องตื่นบ่อยๆครับ ทางแก้คือ ให้เข้าห้องน้ำทุกๆสาม ชั่วโมงในตอนที่เราตื่นอยู่นะครับอย่ารอจนปวดมากๆการทำแบบนี้จะช่วยฝึกให้กระเพาะปัสสาวะของเราทำงานได้อย่างปกติครับ ข้อสุดท้ายคือการดื่มกาแฟชาเขียวหรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนต่างๆหลังบ่ายสองโมงเป็นต้นไปครับ คาเฟอีนเป็นยาขับปัสสาวะตามธรรมชาติครับมันจะไปกระตุ้นไตให้สร้างชี่มากขึ้นแถมยังไปรบกวนการนอนหลับของเราด้วยครับถ้าดื่มตอนบ่าย ฤทธิ์ของมันก็จะอยู่ไปจนถึงกลางคืนทำให้เราตื่นมาเข้าห้องน้ำบ่อยๆครับทางแก้คือหลังบ่ายสองโมงให้เปลี่ยนไปดื่มชาสมุนไพรที่ไม่มีคาเฟอีนนะครับอย่างเช่นชาคาโมไมล์หรือชามิ้นท์ครับกระเพาะปัสสาวะและการนอนหลับของเราจะดีขึ้นเยอะเลยครับ ใครเคยทำผิดพลาดข้อไหนไปบ้างครับลองคอมเมนต์บอกคุณหมอหน่อยนะครับว่าเคยทำเราจะได้แก้ไขไปพร้อมๆกันครับส่วนที่ห้าเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักครับบางท่านอาจจะยังสงสัยว่า วิธีง่ายๆที่คุณหมอแนะนำไปนี้มันจะได้ผลจริงๆหรือเปล่าคุณหมอเข้าใจดีครับว่าบางทีเราก็อดคิดไม่ได้ว่าเรื่องง่ายๆแบบนี้มันจะช่วยอะไรได้จริงหรือแต่วันนี้คุณหมอมีเรื่องจริงจากคนไข้ของคุณหมอเองมาเล่าให้ฟังเพื่อเป็นกำลังใจและให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ได้ผลจริงครับคุณหมอมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณยายศรีครับท่านอายุหกสิบเจ็ดปีท่านต้องตื่นไปเข้าห้องน้ำถึงสี่ครั้งทุกคืนแถมคุณยายยังมีเครื่องกระตุ้นหัวใจอีก การเดินในความมืดในบ้านตอนกลางคืนทำให้คุณยายกังวลใจมากครับ คุณภาพชีวิตท่านแย่ลงไปมากแต่พอคุณยายสี่ เริ่มดื่ม ชาสมุนไพรคู่พีและปรับอาหารเย็นของท่านให้เบาลง และทานเร็วขึ้นตามคำแนะนำ เพียงสองสัปดาห์ ท่านก็ลดการตื่นกลางดึกเหลือเพียงครั้งเดียวแล้วครับ และพอครบสี่สัปดาห์ คุณยายก็สามารถนอนหลับได้ยาวหกชั่วโมงต่อเนื่องกันเลยครับคุณยายศรีบอกคุณหมอด้วยรอยยิ้มว่าคุณหมอคะดิฉันได้เสียงหัวเราะยามเช้ากลับคืนมาแล้วค่ะท่านไม่เพียงแค่ได้การนอนหลับกลับคืนมานะครับแต่ยังได้ความสุขและความมั่นใจ ที่ภาวะปัสสาวะกลางคืนได้พาไปกลับคืนมาด้วยครับอีกท่านหนึ่งคือคุณตาบุญครับคุณตาอายุเจ็ดสิบสองปีคุณตามีปัญหาต่อมลูกหมากโตและต้องทานยาปฏิชีวนะตลอดชีวิตซึ่งบางครั้งก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะของท่านระคายเคือง คุณตาต้องตื่นสองครั้งตรงเวลาทุกคืนแต่พอคุณตาบุญดื่มชาสมุนไพรนี้และทำตามคำแนะนำเรื่องการเข้าห้องน้ำในตอนกลางวันภายในสิบวันคุณตาก็ไม่ต้องตื่นครั้งที่สองอีกเลยครับตอนนี้ชาสมุนไพรนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรยามค่ำคืนของคุณตาไปแล้วครับเรื่องราวเหล่านี้แสดงให้เห็นว่ากระเพาะปัสสาวะของเรามันฉลาดนะครับมันจะตอบสนองได้ดีเยี่ยมเลยครับถ้าเราให้มันได้รับการดูแลที่ถูกต้องด้วยความสงบสารอาหารที่เหมาะสมและตารางเวลาที่สม่ำเสมอครับร่างกายของเรามีความอัศจรรย์และมีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเองได้เสมอครับส่วนที่หก คุณจะคาดหวังอะไรในสัปดาห์แรกคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักครับคุณหมอเข้าใจดีครับว่า เวลาเราเริ่มทำอะไรใหม่ๆเราก็อดสงสัยไม่ได้ว่าจะได้ผลจริงไหม จะเห็นผลเมื่อไหร่คุณหมออยากให้คุณสบายใจนะครับเพราะคุณหมอจะมาแนะนำคุณไปทีละวันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในสัปดาห์แรกที่คุณเริ่มดื่มชาสมุนไพรคู่เพครับไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปในชั่วข้ามคืนนะครับแต่คุณจะเห็นความก้าวหน้าที่สม่ำเสมอและน่าชื่นใจแน่นอนครับในคืนแรกๆหรือประมาณวันที่หนึ่งและสองคุณจะเริ่มสังเกตเห็นบางอย่างที่ชัดเจนมากครับนั่นคือคุณจะรู้สึกว่าหลับลึกขึ้นความรู้สึกผ่อนคลายสบายตัวจะเข้ามาครอบงำคุณประมาณสี่สิบนาทีหลังจากดื่มชานี่คือฤทธิ์ของดอก Passion Flower ที่เริ่มทำงานแล้วครับ สารดีๆในดอก Passion Flower กำลังช่วยให้ระบบประสาทของคุณสมบงทำให้คุณหลับง่ายขึ้น และหลับได้ลึกขึ้นกว่าเดิมครับเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะตื่นน้อยลงหรือถ้าตื่นขึ้นมา ก็จะกลับไปหลับต่อได้ง่ายขึ้นครับ นี่คือสัญญาณที่ดีครับที่บอกว่ารถไฟแห่งการพักผ่อนของคุณได้เริ่มเคลื่อนที่แล้วครับ ในช่วงวันที่สามและสี่คุณอาจจะสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการขับถ่ายปัสสาวะในเวลากลางวันครับ ปริมาณปัสสาวะที่คุณผลิตในระหว่างวันอาจจะเยอะขึ้นเล็กน้อยครับไม่ต้องตกใจนะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องปกติอย่างสมบูรณ์เลยครับและอันที่จริงมันเป็นสัญญาณที่ดีเยี่ยม แสดงว่าร่างกายของคุณกำลังฝึกนาฬิกาชีวภาพใหม่ครับด้วยการดื่มน้ำอย่างเพียงพอในช่วงเช้าและบ่ายและการดื่มชาสมุนไพรในตอนกลางคืน ระบบไตของคุณกำลังเรียนรู้ที่จะรวมศูนย์การผลิตปัสสาวะในเวลากลางวัน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการเลยครับร่างกายของคุณกำลังปรับตัวเข้ากับจังหวะใหม่ที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้นครับพอเข้าสู่ช่วง วันที่ ห้าถึงเจ็ด นี่แหละครับที่ความมหัศจรรย์เริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นครับการตื่นขึ้นมากลางดึกจะเริ่มห่างออกไปครับถ้าก่อนหน้านี้คุณต้องลุกขึ้นถึงสามครั้งเป็นไปได้มากกว่าตอนนี้คุณจะลดลงเหลือแค่สองครั้งหรือแม้กระทั่งครั้งเดียวครับคุณอาจจะมีบางคืนที่คุณประหลาดใจที่ได้นอนหลับยาวนานกว่าที่คุณเคยจำได้ในรอบหลายปีเลยครับแต่ก็ไม่ต้องท้อแท้นะครับหากวันไหนคุณพลาดไปบ้างแล้วตื่นขึ้นมาบ่อยขึ้นเส้นทางสู่การนอนหลับพักผ่อนที่ดีขึ้นอาจจะไม่ใช่เส้นตรงเสมอไปครับแต่คุณหมอขอบอกว่าความสม่ำเสมอคือสิ่งสำคัญที่สุดครับขอแค่รักษาเส้นทางนี้ไว้และเชื่อมั่นในกระบวนการครับ จากประสบการณ์ของคุณหมอที่ดูแลคนไข้มาคุณหมอเห็นมาเยอะแล้วครับว่าในช่วงสัปดาห์ที่สองผลของสารคูเคอร์บิตินในเมล็ดฟักทองและอบเชยก็จะเริ่มอยู่ตัวมากขึ้นครับทำให้กระเพาะปัสสาวะของคุณสงบงไม่ตอบสนองต่อปริมาณน้ำปัสสาวะเพียงเล็กน้อย มันจะรู้สึกนิ่งขึ้นคุณจะรู้สึกถึงความสามารถในการกักเก็บที่ดีขึ้น และความต้องการเข้าห้องน้ำที่น้อยลงครับพอเข้าสู่สัปดาห์ที่สามนี่คือช่วงเวลาที่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ของคุณหมอเห็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญที่สุดครับในขั้นตอนนี้ หลายคนสามารถเพิ่มระยะเวลาการนอนหลับต่อเนื่องได้เป็นสองเท่าเลยนะครับ พวกเขารู้สึกแข็งแรงขึ้น มีพลังงานมากขึ้น และมีจิตใจที่ปลอดโปร่งขึ้นในระหว่างวัน หมอกในสมองจางหายไป ความหงุดหงิดลดลง และความสามารถในการมีสมาธิดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับ คุณหมอขอบอกว่า เป้าหมายของเราไม่ใช่การกลับไปมีกระเพาะปัสสาวะเหมือนวัยรุ่นนะครับ นั่นคงไม่เป็นจริง แต่เป้าหมายคือการฟื้นคืน การพักผ่อนที่ลึก และได้ฟื้นฟูร่างกาย ที่ช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ด้วยพลังชีวิต ไม่ใช่แค่เอาชีวิตรอดด้วยความเหนื่อยล้าครับ นี่คือเป้าหมายที่ทำได้จริง และจะเปลี่ยนชีวิตของคุณครับ ส่วนที่เจ็ด คำถามที่พบบ่อย คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่รักครับ คุณหมอรู้ว่าหลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว หลายท่านอาจจะมีคำถามคาใจ อยากจะถามคุณหมอเพิ่มเติมใช่ไหมครับ คุณหมอได้รวบรวมคำถามที่พบบ่อยๆที่คนไข้มักจะถามคุณหมอเสมอมาตอบให้ฟังตรงนี้เลยนะครับ เพื่อให้คุณรู้สึกสบายใจและมั่นใจที่สุดในการนำวิธีนี้ไปปรับใช้ครับ คำถามแรกที่พบบ่อยมากๆคือชาสมุนไพรนี้จะทำให้อ้วนไหมครับ คุณหมอขอบอกเลยว่าไม่ทำให้อ้วนแน่นอนครับ เพราะชาหนึ่งแก้วมีเพียงแค่สี่แคลอรี่เท่านั้นเองครับ เป็นปริมาณที่น้อยมากจนไม่ส่งผลต่อน้ำหนักของคุณเลยครับ คุณสามารถเพลิดเพลินกับชาสมุนไพรนี้ได้ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องรูปร่างครับ เป้าหมายหลักของมันคือบำรุงการนอนหลับของคุณนะครับ ไม่ใช่เพิ่มขนาดรอบเอวของคุณครับ คำถามที่สองคือสามารถเติมความหวานได้ไหมครับ เติมได้ครับ แต่คุณหมอขอแนะนำให้เป็นน้ำผึ้งบริสุทธิ์สัก สองถึงสาม หยด หรือหญ้าหวานธรรมชาติเล็กน้อยนะครับ คุณหมอขอร้องให้หลีกเลี่ยงน้ำตาลทรายขาว หรือสารให้ความหวานเทียมทุกชนิดครับ เพราะน้ำตาลสามารถกระตุ้นการสร้างปัสสาวะได้ ซึ่งจะไปขัดกับสิ่งที่เราต้องการจะทำครับ การทำให้มันเป็นธรรมชาติและเบาที่สุดจะเป็นผลดีต่อสุขภาพที่สุดครับ คำถามที่สามและสำคัญที่สุดที่คุณหมออยากให้ทุกท่านจำไว้ คือมันจะมาแทนยาที่คุณหมอกำลังทานอยู่ได้ไหม คุณหมอต้องย้ำเลยนะครับว่าไม่ได้เลยครับ ชาสมุนไพรนี้เป็นแค่ตัวช่วยเสริม เป็นการสนับสนุนที่ดีเยี่ยมสำหรับร่างกายของคุณ ไม่มีทางที่คุณจะหยุดการรักษาทางการแพทย์ที่คุณหมอสั่งเด็ดขาด โดยไม่ปรึกษาคุณหมอประจำตัวของคุณก่อนนะครับ ชานี้อาจจะช่วยเสริมยาที่คุณทานอยู่ หรือในอนาคตอาจจะช่วยให้คุณสามารถลดปริมาณยาได้ภายใต้การดูแลของแพทย์ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงต้องได้รับความยินยอม และคำแนะนำจากคุณหมอของคุณเสมอครับ โปรดจำไว้ว่ามันเป็นเพียงส่วนเสริมเท่านั้นครับ คำถามที่สี่คือสามารถดื่มได้นานแค่ไหนครับ คุณหมอแนะนำให้ดื่มต่อเนื่องเป็นเวลาสามเดือนครับ หลังจากช่วงเวลานี้คุณหมอแนะนำให้คุณพักหนึ่งเดือนแล้วค่อยประเมินผลลัพธ์ของคุณครับ คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง อาการดีขึ้นไหม การนอนหลับยังคงดีอยู่หรือเปล่า หลายคนสามารถดื่มต่อไปได้แบบเว้นช่วง หรือเมื่อรู้สึกว่าต้องการครับ สิ่งสำคัญคือคุณต้องฟังร่างกายของคุณนะครับ และปรับเปลี่ยนตามความรู้สึกและวิวัฒนาการของตัวเอง โดยยังคงความสม่ำเสมอในการดื่มทุกวันจันทร์โศถึงวันศุกร์ครับ คำถามที่ห้าคือ มันใช้ได้กับผู้หญิงอายุน้อยด้วยไหม ใช้ได้ครับ แม้ว่าภาวะปัสสาวะกลางคืนจะพบได้บ่อยในผู้สูงอายุ แต่ผู้หญิงอายุน้อยหลายคนก็มีปัญหากระเพาะปัสสาวะไวเกิน โดยไม่มีสาเหตุทางกายภาพที่ชัดเจน ชาสมุนไพรนี้ก็สามารถเป็นประโยชน์อย่างมากในกรณีเหล่านี้ครับ เพราะมันช่วยให้กระเพาะปัสสาวะสมบงและผ่อนคลายระบบประสาททำให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้น และลดความเร่งด่วนได้ครับ ไม่มีอายุขั้นต่ำสำหรับการแสวงหาการพักผ่อนที่ดีขึ้นครับ ส่วนเรื่องผลข้างเคียง โดยทั่วไปชาสมุนไพรนี้เป็นที่ยอมรับได้ดีมากครับ ไม่ค่อยมีผู้ป่วยบางรายที่อาจจะรู้สึกง่วงนอนเล็กน้อย ซึ่งสำหรับเป้าหมายของเราคือการนอนหลับ ก็ถือว่ามีประโยชน์ครับ หรืออาจมีแก๊สในท้องบ้างเล็กน้อยในช่วงแรกในขณะที่ร่างกายปรับตัวครับ หากคุณรู้สึกวิงเวียนหรือหากง่วงนอนมากเกินไป ก็แค่ลดปริมาณลงครึ่งหนึ่งเป็นเวลา สองถึงสาม วัน แล้วสังเกตว่าร่างกายของคุณตอบสนองอย่างไรครับ หากอาการยังคงอยู่หรือคุณกังวล ควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวของคุณเสมอครับ ความปลอดภัยและสุขภาพของคุณคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ สุดท้ายคุณหมอขอเตือนสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรนะครับ ไม่ควรดื่มครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษกับสมุนไพรหรืออาหารเสริมทุกชนิดในช่วงเวลานี้ครับ เพราะยังไม่มีการศึกษาเพียงพอที่จะรับประกันความปลอดภัย โปรดปรึกษาแพทย์สูตินรีแพทย์ของคุณก่อนเสมอครับ และถ้าคุณเป็นเบาหวานอบเชยช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ครับ แต่ถ้าคุณทานยาเบาหวานอยู่ ควรปรึกษาคุณหมอประจำตัวนะครับ เพราะอาจจะเสริมฤทธิ์ยาได้ครับ การพูดคุยอย่างเปิดอกกับคุณหมอของคุณ คือสิ่งที่ฉลาดที่สุดเสมอครับ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยายที่รักครับ การได้คืนค่ำคืนแห่งการนอนหลับพักผ่อน ไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะครับ คุณยายสี่กับคุณตาบุญก็ได้ พิสูจน์แล้วว่ามันทำได้จริงครับ ด้วยความรู้และความเข้าใจ การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมง่ายๆ และชาสมุนไพรคู่พีนี่แหละครับ คือของขวัญที่เราจะมอบให้ตัวเองได้ ตอนนี้คุณหมอมีคำถามสำคัญครับ อะไรคือหนึ่งในคำมั่นสัญญา ที่คุณจะทำให้ตัวเองหลังจากดูวิดีโอนี้ โปรดแบ่งปันในช่องคอมเมนต์นะครับ และถ้าชอบวิดีโอนี้กดไลค์ กดติดตาม และแบ่งปันให้คนที่คุณรักด้วยนะครับ ขอบคุณครับ